ธงแดงถูกเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลานำไปปักเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว งดเล่นน้ำบริเวณหาดสมิหลาต่อเนื่องหาดชลาทัศน์ในระยะนี้ครับ เนื่องจากว่ามีคลื่นลมแรง อีกทั้งยังพบว่าตอนนี้มีการไปปักป้ายแจ้งเตือนแมงกะพรุนพร้อมกับข้อแนะนำเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับทราบถึงภัยที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ พร้อมแนวทางในการรักษาและก็บรรเทาอาการที่อาจจะรุนแรง ทั้งนี้แมงกะพรุนไฟมักจะพบได้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี แต่ว่าปีนี้เริ่มพบเห็นบ้างแล้ว จึงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบเตรียมความพร้อม แล้วก็แจ้งเตือนภัยประชาชน หลังพบว่ามีประชาชนบางส่วนลงเล่นน้ำทะเลแล้วก็ถูกพิษของแมงกะพรุน ซึ่งในรายที่มีอาการแพ้ก็จะมีอาการรุนแรง นอกจากเทศบาลนครสงขลาจะทำการติดตั้งป้ายเตือนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเฝ้าระวังแล้วนะครับ ในช่วงที่พบแมงกะพรุนก็จะมีเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดคอยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลอย่างเด็ดขาด โดยในปีนี้จะกำหนดจุดให้ลงเล่นน้ำในช่วงเวลาบางช่วงเท่านั้น และบางจุดเท่านั้น ซึ่งอาจจะทำให้มีการทำทุ่นกันพื้นที่เอาไว้ด้วย รวมถึงจะติดตั้งขวดน้ำส้มสายชูบริเวณชายหาดสำหรับให้ประชาชนได้ใช้ในการล้างพิษแมงกะพรุนกรณีฉุกเฉินครับ